ลวงแจ็คถึงไหม
เอา
ครับสวัสดี
ก่อน
ใส่ลวง
ครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ผู้สู่ทุกคนครับผมเข้า
สวัสดีคร
นี่ครับ
มาครับผม
ับ
ครับ
ทีมงานสหายหน้าดินครับ
มาครับยี่ห้อครับผม
มา พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อบาดนี้
มาเด้อมาเด้อ
ต้มปลาตัวนี้ตักไปเป็นเบิ่งนี้
มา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 
มามามาพี่น้องมามาแซ่บน้ำกันเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวไปจิบตังเดี๋ยว
ตึงดิบตึงสุก
ข้าวเหนียวครับผมทั้งดิบทั้งสุก
เออ
เด้อเด้อเด้อนี่เด้อ โอ้คักคักมาครับมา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 
เนื้อลาบหัวต้ม
เบิดเท่านั้น เหลือที่ผ่า
ยัง ปั่นคำใหญ่ๆ
เยี่ยแจ็ค
คือเก่าพี่น้องผักจากสวน
ไม่ใช่เลย
เป็นไรมึง
ไม่
กินตัวสุก
อยากเจ้า ตัวครับ
มันเป็นลาบเนี่ย ว่าจิ้มจิ้มตัวสุก
ไม่
ว่าตัว ตัวสุกจิ้มลงบ่ นุ่มเลยเนื้อ เนื้อปลากายที่นุ่มกว่าเนื้อตัวนั้น เนี่ยเอาใส่กันข่อยบ่เอาใส่
ว่ากินพริกหน่วยเบิดเนาะ เสียภาพเลยว่ะ ชิม
เดี๋ยวก็รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ
มันต้องเปิดคอมฟอร์ตโซน
โอ้สวดโอ้ลืมสวด
พี่ตักให้พี่ตัก้
โอ ยตายแล้วลืมสวด
แซ่บ
ได้การ แม่น
จืดน้ำ
น้ำปลามาหัวหน้าซีน้ำปลาลงใส่อีกหน่อยด้วย
เกลือก็ได้น้ำปลาก็ได้
มา
ว่าหน้าที่เพิ่นบ่กินเค็มเนาะก็เลยเฮ็ดเพื่อไว้
โอเค จืดบ่
เค็มเลย
ฮะ
เค็มแล้วเราบ่กินเค็มอยู่
อย่าว่าเค็มบ่ได้เค็ม
เอาเอามาซะนี่เออตามใจท่านผู้ชม
ตายไป
หมูหลาย
เออ
<laughs> หมูอะไร
เฮ้ อฟังฟังเสียงส่วนมาก
เสียง แมน
เออหมู่หลายหมู่หลาย
เอ้ยจัดไป
ประชาธิปไตยเนาะ
อืม
อืม
เอากินได้เอากินได้กัน
เทเทลง
ประชาธิปไตยไง
ประชาธิปไตย
เออ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บน้ำกันนะมื้อนี้
ชิมดูนะ
ยอด
ไม่เนื้อนุ่มแล้วครับลองมือแล้ว
ไข่ไข่
หัวหน้าที่สิเอาเขาบ่ตักให้ก็ตักกินเอง
ตั้งไง กับกับปากแล้วมากิน
ผู้หนึงผู้หนึงสิกินเองหัวหน้าสิยก มามา
ไข่คาเวียร์พี่น้อง
ไข่คาเวียร์ เป็นจังไดกึดๆบ่นี่ล่ะของแซ่บ
เป็นแบบเป็นแบบ
คอยว่าเอาแฮมบ่ตึกเอารถไป
เอาสิเอาแต่ตัวนี้ก็ยังบ่บอกจักว่าว่าบ่ต้องอยู่นี่ <laughs> มื้อเช้านี้
โอ้ไข่มันไอ้ต้มยำ
ไปกินเผ็ดกัน
อืม
นี่ดิเผ็ดด้วย
ต้มยำจังซี่เลย
ต้มยำบ่ปานใด ถ้าเฮาเอามาลวกแล้วเอามายำ
มันว่า
ยำคือไอ้ยำไข่ปลานี่นะโอ้ยสุดยอด
คือยำไอ้ปลาเขาเรียกมันบ่
เออคือไข่แมงดานี่
แม่น
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยเจ้า
โอ้ย
นี่เฮ็ดกินแล้วบ่แม่นหยังดอก
เบิ่งพี่น้องไอ้ปลาซ็อกเกอร์ ไข่มันเด้อโอ้แซ่บแฮะ ใครบ่เคยกินไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืมเห็นบ่
เอาผู้ใดตีลง
เกิดกินเขา
ยกขึ้นให้มันเบิด
ตอนกินไหม
เน่
คนละตอน
เอาโลดหลายอยู่
แจกแจกคนละตอน
หลายตัวอยู่
ต้มยำเนี่ยมันก็แซ่บแล้ว
ขอบคุณนะ แล้ว
อืม อืม หยังเนาะบัดนี้
นั่นนี่ละบาท
อืม
เสียนมี
เก็บคุยยุ่งที่ละบาท
เสียนมีเศร้า
เฮ็ดอีหยัง
เศร้า เสียนมี
อืม
มากินของเลยเว้ย
ใส่พริกผง
เฮ้ย
บ่เผ็ดบ่มี
บ่
เพราะ
พี่ผงน้ำไอ้กบเลย
อืม
อันนั้นเด้กระปุกอะกระปุกนั่นเออ
อืม
อืมหุ่น เอาใส่รถใส่รถ
บ่ใส่
สิจ้ำมือ
กินได้อยู่บ่
นะ
จำแล้วนี่เด้เขาเฮ็ดจำอยู่ เนี่ยเจ้าบ่กินเผ็ดเนาะ
โอ้
เดี๋ยวใจจังซี่เราก็สิสดเอาดิ
เอาเสียงส่วนมากบ่
เออสวนสวนมาเลยเพชรกับเพชรอ่ะ
เสียงส่วนมากจวดเลยเนี่ยล่ะ
ที่เบิดกระปุกนี่แล้ว
อืม
เสียงส่วนมากก็จวดลงเลยทีละ
โอ้ย ปานใด ไอ้ยังก็ไอ้ ยังก็ไอ้ ไอ้ที่ว่าไอ้โอคิมนะ พี่จ้าพี่จ้า
เว้ย เออแต่เส้นส่วนมากก็จะมาจัดแม่
พี่จาเนาะเสียงส่วนมากเนาะ
พี่จ้าใส่ไปกับปูนะเอา จัดไปเลยพี่
เสียง
เดี๋ยว
เสียง
น้อง
เบิดเดี๋ยวเบิดก็กินได้
บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลาย
กิน
ใส่ไปโลด
ใส่แต่บักพริก
อืมใส่แต่บักพริกเอา
เอา
เสียงส่วนมาก
อืม ตามเสียงประชาธิปไตยพี่น้อง
ยัง
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ
ใจการ
มันเกิดไงก็เลยถามว่า
บ่ง่ายเลยเมื่อกี้ไปพันกันมุยปุ้ยเอานะ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดลงไป
เอาหาไปครับ
โอเคไหมคุณชายแจ็ค
เนี่ย
เนื้อเนื้อมันนุ่ม
เจ๋วไหม
นุ่ม
เจ๋วนะ
เนื้อมันนุ่มเนื้อปลากาย
อือเอาเยอะเยอะ
ถ้าพื้นที่นะถ้าคนถ้าคนอุ่นๆน่ะทั้งคนทั้งคืน
เอาให้อิ่ม
ถ้ามันแข็งแล้วมันสิเป็นแบบคล้ายๆ
แต่อยากขึ้นสูงยกสูงสูง
บ้านบ้าน
ห่วย
บ้านคอยในห้องรับเตี้ยนะ
แจ็ค
มันเหนียว
เอาเอาตอนป้ามาวางไม่คือก็ได้
แต่ว่าเขาจะฟัก
อะไรตอน
ตักมามา
อะไรตอนปลา อะไรตอนปลา
ตอนเออเราตักมาตอนปลาวางไม่คือได้
อืม
เออแหละ
ให้ไปเลยเด็กใหม่เด็กใหม่
มันเด็กแม่ ยี่ว่าเด็กแม่ไหมล่ะเขาเรียกเด็กสร้าง
เบิกนอนอ่ะ หันไปเบิ่ง หันกล้องไปเบิ่งทางเรือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คุณอ่ะ
เรือกับบ่เรือ
เฮ้ยเสียงมวนดัง โอ้ยจะกินของแซ่บ
โอ้
แต่ใกล้ปลาบ่
กิน
ยกใส่กล้องซะบัดนี้เออ
ลุก
ฮะ
ไปไป ก็
ว้า
เราไม่ชอบใครนะ
ใจจันกอบคักแล้ววันนี้
เอากินเรากินเราแล้ว
ยิ้มบุ้ยเลย
เอ้ยเบิ่งเอาจัดคำนี้ไงบูดูดหัวที่บูมือ
อุตส่าห์เห็นน้องน้องบ่เอากัน
เฮ้ย
แนมนำ
จัง
นี่
อย่าจื้อ
จัดประเด็นเลยทีเดียว ไม่อยากจะพลาด
ผ่านไปแล้ว โอ้น้องแจ๊บนะ
กินเบอร์คอยแห้งเพชรแห้งแซ่บ กินบะเซาปากเฉยๆครับเป็น
เออแล้วก็ แห้งเพชรแห้งแห้งแห้งเพชรแห้งสู้
อืม สู้เขาเองเบ็ดฮือฮาฮือฮากัน
เออแต่ว่าคือสิให้นี่
เนี่ย ฮือฮากันสั่งแต่เที่ยวมาสดอย่างเดียวนะ ยอมรับเราแหละเดี๋ยวว่าสู้แห้งเผ็ดๆเนี่ย
กินเพชรบ่ได้เลยแต่หักสู้คักว่ะ
ว่ามันคอยมากินมากกินเพชรเด้
เบิ่งคำนี้ไหม เอ้ย
เลยเต็ม
จัง
โบโล
อืม
เดี๋ยวมันมีแฮง
ส่องอย่างนะส่องเจ้า
น้าน้อยสไตล์บ้านๆ
หน้าน้อย หน้าน้อยหรือว่าหน้าน้อย
น้าน้อย
น้า น้าน้อยสไตล์บ้านๆ
ติดตามด้วยนะครับเด้อ
ฝากเอฟซีสหายนาดินนะเด้อครับเด้อ
หน้าน้อย
ฝากหน้าน้อยสไตล์บ้านๆนะครับเด้อ เอ่อฝากกดเข้าไปใน YouTube หรือช่อง YouTube หรือว่าช่องมีมีหยังช่องหยังเนี่ย
เฟซเฟซบุ๊ก
อ่า Facebook น้าน้อยสไตล์บ้านๆ ติดตามเพจของกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากไปติดตามด้วยครับเด้อ ติดตามนะครับ
เฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือ
อย่าไปว่า
เฮ้ยอย่ามาเหลือ
นั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิกินเหลือ
เอาทาไหนเนาะบาดนี้
<laughs> มีแต่สิเบิดไง
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวมาสั่นว่าสีเด้อ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
แต่ผมเอียง ไทย
กินง่ายอยู่ง่าย
สไตล์เดียวกันครับ
สหายหน้าดินครับผมกับ
มาเลยครับเด้อ
น้าน้อยสไตล์บ้านไอสไตล์
สไตล์บ้าน
อ่าสไตล์บ้านๆครับผม
อืม สายแจ็ค
ที่เด็ดหรอกเด็ด
อ่ะ
อ๋อกิน
พี่อุตส่าห์ให้เนี่ย
งาวัด
นานๆมาเจอ
เอาพี่มาแจ็ค บอกพี่มา พี่อุตส่าห์เอาไข่ให้กินแจ็คก็ไม่เอา
โอ้ หลุดแต่น้ำตายแล้ว
ขนาดบ่ได้ใส่ยอดเด้อนี่แต่ใส่ยอดนี่
มีอยู่อยู่ซาอยู่ห้องบ่ได้มา
ไปหันละ
<laughs> เนาะ
ไปหันละ
ลองดิครับคุณนี่
เป็นได เป็นได
มาใจกลับไปหันละ
เดี๋ยวเอามาคือมื้อนั้น
เป็นไง
อร่อย
เดี๋ยวมาแจ็ค
จัดเต็มที่แจ็ค ตรงนี้เลย
ไม่
ตรงนี้รอ
กินอย่างนี้มันอร่อยอยู่
ไม่รอไม่ต้องรอ
แต่ถ้ากินอยู่ห้องอะ มันเป็นอีกแบบนึง
ยี่ห้อไม่รอหรอก
จับไว้จับไว้ดูดมือเลยไป
นิ้วโป้มือเกลี้ยง
ไม่อยากเว้า
อย่ากัดแตะลิ้นเจ้าของน่ะ
เอ้า ผู้ใดบอกให้
ลมหนาวป่ะ
เครียดให้หมู่บ่คือหันข้างใส่
อืมพูดได้ป่ะ
<laughs> ไหนบ่ เครียดให้หมู่บ่คือหันข้างใส่แหม ยัง
เอาพ่อวะพ่อสดคือครับ
เนาะ กับผมนี่แหละกิน
แม่นบ่
ผมตั้งมาไว้นี่
สนใจญาติ สั่งได้
เดี๋ยวพี่น้องแล้วสนใจเหยื่อตกปลาครับผมของ น้าน้อย
สไตล์บ้านๆ
ผมจะน้อยครับจะน้อยให้ได้เป็นบ้านครับผม
ครับผม
สั่งได้เด้อ
รู้จักบาท
ฮะ ถุงยี่สิบบาท
ถุงยี่สิบบาทจากโลอะ
ฮะ ความตก
ฮอดโลอยู่อะ
บ่ฮอดบ่ฮอด
อ่าก็ต้องผสมเพิ่มนะครับเด้อต้องผสมเพิ่มคือ เนี่ยของน้าน้อยนี่คือไอ้
อยู่หนาวเลยจังรู้
ตกได้เลยครับ บ่ต้องผสมเพิ่มคือเฮามาเฮาตกได้เลย
ปีใหม่เจอกัน
อ่าบ่คือว่าแบบว่าเฮาบ่ต้องไปว่าไปไอ้ ไปผสมหยังคือไปฮอดกับปั้นตกเลยนะครับ
สมน้ำตกเลยเลย
ครับผมของน้าน้อยครับ ตอนนี้ก็ อ่าอยู่กับน้าน้อยครับผมเดี๋ยวถ้าเราไปขายก็ แต่พอสงนามนะครับเด้อ กลับมาไอ้ อุดหนุนน้าน้อย ก็คือบ่ต้องผสมเพิ่มครับ
มื้อนี้ก็ใส่เหงื่อเพิ่นได้บ่เนี่ย
มื้อนี้เมนูก็ของเองเนื้อของน้าน้อยครับผม ของน้าน้อยก็ นี่แหละครับ เมนูที่แม่กินใส่เงื้อน้อยครับ คือไปตกบ่ต้องผสมเพิ่มนะครับเด้อคือว่าเอาไปแล้วก็ปั้นตกเลยนะครับ บ่ต้องผสมเพิ่ม
เบิ่งพี่น้องแซ่บบ่แซ่บ <laughs>
บ่เบิดสองคนเอง เขาสามคนเขายังบ่ทันเบิดเอา
เอาไปจบกันครับ
เบิ่งกระติก
อย่าวะ
กระติกนั่นกับกระติกนี่กระติกนี่สูงกว่าเลย แม่นบ่
ได้การ
แซ่บบ่แซ่บก็สองกระติบก็จนเบิดละเขา
โอกาสหน้าหาหมายดีๆ
นี่ไงโค้กอ่ะ กินโค้กกินดี ดับกระหาย
วิถีชีวิตแบบบ้านๆ
นี่แหม
เต็มหนึ่ง เอามาเพิ่นว่า เอาเอา เฮ้ยเบิดตอนนั่นนะ คำหนึ่งกันเอา นี่
เบิดไปสามตอน
อยากฮู้บ่ ลืมมันยังบ่
กลางกลางมันเนาะ
เต็น
เอาออกแล้ว
เอาว่าจังได๋เห็นอยู่เบิดอยู่
เอาออกอยู่ดิ
ดึงตอนไหนอะ
ลืมลูกตอนดิ
เพิ่นเอาออกเลย
ลืมลูกตอนอยู่
เห็นอยู่
เอาออก
ตอนเขากินเห็น
แม่นอยู่
ตอนเขาหันเห็น
ลืม
ออกออกบ่เบิด ตอนเขาหันเห็น ตอน ก็เลยถามไงก็เลยว่า
ยังว่าลืมลืมมังงาเลยนะ
อย่าลืมเรื่องรอบหน้า
แต่ว่าถามว่า
มันหลายตัวเด้
เทคนิคการเฮ็ดอะผ่านบ่ <laughs> หูดึงเลยอย่างนี้
เสียสู้
ตอนนี้ก็แซ่บพร้อมนะ
อืม
อ๋อ
เรื่องกูใจแจ็ค
คือลูกกวนหมู
ดีแฮะ
ไอ้คุณใจแจ็คไอ้ที่น้ำโคกให้
โอ้ พี่น้องเอ้ยจนเบิด เขา
เบ้ย มาสิยัง
ลงมา หมดเกลี้ยง <laughs> แซ่บหลาย
เมื่อเว้า
ปั่น ปั่นมาใหญ่หรอครับ
เต็มบุบปาก
อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ
เนี่ย
หน้าน้อยหน้าน้อย
กินกินข้าวกับ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมเด้อ
กินข้าวกับปั่นมาใหญ่หรอก
เฮ้ยปั่นบนยีดอก
เนี่ย
ถุงถุงละยี่สิบบาทพร้อมตรงแล้ว
เนี่ย เนี่ยจนแกน เต็มปากคือเขา อื้อ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมเด้อ น้าน้อยน้าน้อย
สนใจได้ก็ได้มาไอ้ทางไอ้ TikTok ก็ได้ครับผม
อ่าทักมาทางไอ้สหายหน้าดิน
ครับทักมาครับทักมาตั้งเอสหายหนาดินเนี่ยนะครับ นาน้อยครับ เนื้อของนาน้อยทักมาเลยครับ ผู้ใดสนใจครับทักมาเลยครับ บ่ต้องผสมเพิ่มตกได้เลย
ตกได้ปลา
นะ
ตรงไหนป่า
เอ อ
อืม
อืม
ไม่ได้ตกได้เลย ตกได้ปลา
อืม
เพิ่นว่า
อืม
ครับ
มาอ่อนมากินนะ
หมากอ่อนบ่มีมีแต่หมากกระถิน
ผมนี่แหละ
ของผมนี่แหละ
<laughs> จัง
เอาไหนไปเอา
จังบ่เออ
กินน้ำแน่ก็บ่ได้เนาะกี่ที่
เออ
เออผมผมเนี่ย
โอ้ยเบิดแล้วก็ปิดดอก
กินบ่
ปิดแล้วเนาะ
เออบ่เหลือจักแนว
แซ่บบ่แซ่บก็จนเข้าเบิดแล้วครับ
ได้กะ พันอยู่ บัดรุ่น ลุกขึ้นมาหนึ่งแต่แต่
เอาพี่น้องครับซ้ำนี่แหละครับผมฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้
เบิดแล้วครับผม
แล้วก็ มีเหยื่อมักป่าครับผมฝากฝากไว้นะเด้อของเหยื่อของน้าน้อยครับผม
ฝากครับของไอ้นาน้อยครับ เนื้อนาน้อยครับผม
ติดต่อได้ทางเอ่อเพจของสหายนาดินครับผมแล้วก็ทางใน YouTube ในหรือว่า
สหายนาดินนี่นะครับ ติดต่อได้ครับ
ของ TikTok ก็ได้ครับผม สหายนาดินครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ครับผัม
บ